มาใส่บาตรมาฮอดหน้าบ้านเฮาก็
อื
เอาอันกัดกล้องแล้วบัดนี้
ม
มาฮอดหน้าบ้านเฮาฮอดบ่มีข้าวเฮาเลยถามปู่ว่าปู่ซุมื้อเจ้าคือบ่มาทางนี้มื้อนี้เจ้าคือมานี่ว่าซั่นว่าบัดเฮาเอาข้าวไปใส่มีข้าวอยู่ปั้นเดียว
อืม อื
เพิ่นบ่ค่อยใส่บาตร
อืม
ม
เพิ่นอ้อมมานี่ปกติเลาสิบ่อ้อมเดะมื้อนั้นก็วัดบ้านก็ผ่านไปวัดป่าก็มาเฮาก็ใส่มายังมาเฮาก็ใส่
เออๆๆ คน คนคนคนคือบ่ค่อยใส่
จักบ่รู้คือกันว่าเป็นหยังแต่ว่าวัดบ้านก็บ่ค่อยมีเดะเฮ้ยบ้านเฮาน่ะเขาเจ้าเฮ็ดเวียก เขาเจ้าตื่นขึ้นเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดเวียก
อืมๆน่าเฮ็ดเวียกบ่ค่อยมีคนใส่
เขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกเขาเจ้าบ่ค่อยอยู่บ้าน บ่มีไผถูกเลยแม่นบ่
อือถึงได้เลขเจ้าบ่ถือบ่ค่อยสิเอามาใส่บ่ค่อยซื้อเลขเจ้าเบิดทุกคนอยู่นี่
<laughs>
ทั้งสองตัวสามตัวเออนำเบิดป้าหนึ่ง
บัดเอานำแท้ๆเพิ่นหมดเนาะ เฮาก็ซื้อนำหมดซุอันซุอันเด้อเดะ
แต่ว่าเขาอยู่เก่าอาจารย์อยู่
บ่เขาอาจารย์อยู่บ่
อืมเขา 53เขา11อยู่เจ้าเดียวคือหวยจาหวยจาเขา
สองโต จาใด
11เจ้าบ้านคอยน่ะ นอกนั้นก็อาจารย์นั่นอาจารย์นี่เขา53
โอ้ อืม เฮาบอกเขาอยู่ในอันนั้นเฮาก็ซื้อ53เดะเนาะ385แหม บัดนี้เฮาเลยฝันเห็นอีป๋ามื้อนั้นเขาเอาปลามากองเฮาได้เว้าให้โตฟังบ่ ปลามากองอยู่เรือนน่ะ
อืม
ที่ว่าอั่นปลามากองอยู่เรือนอยู่บ่อนนั่นน่ะบัดเฮาเลยโทรไปถามมันผู้เอามากองอะผู้ฟ้อนน่ะฟ้อนน่ะเอาปลามากองอยู่หน้าบ้านมันบ่ตรงกับเลขอาจารย์นะแม่นบ่
อืม
เฮาก็นำเอาคือกันนั่นแหละเฮ้ย
หนึ่งเลขตรงกันหลาย
เออ
เออ
สองมันถือใจพร้อมอะนะ
ก็ถือใจ
ถือใจตัวมักกันเนี้ย
โอ้ บ่ข่อยหมดบักหลาย
มันก็เลยทุ่มใส่เลยแล้ว
FC ก็โอ้ยแอดเอ้ยไม่ถูกหมดตั้งเยอะตามเลขเจ๊เดือนค่ะไม่เป็นไรสู้ๆเอาใหม่นะ
อืม อืม
เอาใหม่เอาใหม่อยู่นี่แล้ว
แซ่บบ่
อันนี้อาจารย์ไม่ได้แก้ให้อยู่ที่เออ
เอามาให้ไปแก้ไหม
เออ
เจ้าคนมาบ่มาของพากันมา
ไม่มาบ่มาก็เอามาตัวที่ว่า ให้แก้ไหม
อัน
ไม่เอาน้ำเกเดียนเด้อเอาแบบคู่ๆเด้อครับมื้อนี้ <laughs> ยันบ่ได้แก้คือ
เอาให้ FC แก้มือใหม่เด้ออาจารย์เด้องวดนี้
อัน
แก้ให้ตกเด้อครับเด้อ
เจ๊เดือน เดี๋ยวเด้อค่ะ
เลขเพิ่นบ่เคยหลุดเนาะ
อืม มีหูหลุดงวดนี้แหละเนาะ
มันก็ธรรมดาละเอออืม
อืม หลุดงวด
มีหลุด
ถ้าบ่นั้นมันก็จะเขาเลขวิ่งนะเลขเพิ่นน่ะ
นี้เลย
เออ
แม่น
ผู้ใดมักรูดมักหยังเขาเจ้าได้ตลอดบางวันนี้
เออ
มันไปนำกันหมดเลย
เออมันไปนำกัน
อืม
เลขอิหยังออก11เนาะ
โอ้ยเลขออก11เพิ่นนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ค่อยฝันมีฝันเห็นนี่ล่ะ จำฝันความฝันบ่ได้
พากันตั้งท่าพากันจดบับบับ
เพิ่นก็ให้มา
เพิ่นให้มาแล้วแม่นบ่
เอองวดนี้เพิ่นก็ให้มาวิ่ง7กับ1
วิ่ง
อืม
วิ่ง7กับ1
อืม
วิ่ง7กับ1บนล่างมันบ่
เออ แม่นวิ่งบนล่างโลด น่าไปเอา
เพิ่นเน้นตัวใด
เพิ่นเน้น 7
แม่ท้องบ่ได้ตัวดีบ่น้อ
เน้นเลข7
เพิ่นเน้น7 10 15ได้ลูกพี่15สีขาว
เน้นเจ็ด
อืม เน้น7แล้วก็สิมี17
17
18
18
18
19
19
แล้วก็ 15ตัวหนึ่งเด้อ
19
15
15
นั่นล่ะ ไปกับบทล่าง
เพิ่นเน้นชุดใด
เพิ่นเน้นบ่
อืม
เพิ่นเน้น17
เน้น17เนาะ
จ้าเน้น17
ไปกลับบนล่าง
ไปกับบทล่าง สามตัวก็สิมี817เนี่ยเพิ่นให้มา
เพิ่นให้สามตัวละติ
อืม
แม่เพิ่นได้ตัว
ให้ 817เลย
FC เพิ่นได้ตัว FC เพิ่นให้สามตัวเลยบัด
อืม 38 817
817
อืม
ให้หางเดียวบ่
817กับไอ้819
819
อืม
แปด
819
หนึ่ง
815
8
เจ็ด
ส่ำนั้นล่ะเพิ่นให้มา ซื้อกับบนกับบนกับล่างเอา
815
แปด หนึ่ง
เพิ่นเน้นชุดใดเลขสามตัว
จะได้เขียน เส้นไม่รถ
ห้า
817 819 815
817
817
อืม
819
มีซ้ำนี่แม่นบ่ค่ะ
อืมมีส่ำนี้ล่ะ
815เน้นที่
อืม
817
มานี่ก็จะมีเสียงนกบ้านเจ้เดือนเพิ่นมีต้นไม้อยู่หน้าบ้านนกเพิ่นจะมา
เออ
แต่ว่าตอนนี้มันห้องบ่แห้งหรอกครับบัดไปออกคลิปคุณก็ค่อยห้อง
อาศัยนะ
ติ
แห้งครับ
ดัง
แม่นอยู่
ห้อง
แฮงบ่
เสียงโถมอยู่
แห้งแห้ง เสียงนกท่วมเสียงลุงเฮงเลยนะคะ
ติ
ขนาดผมเป็นคนเว้าแห้งๆเสียงนกยังถ่วมผม
ลุงเฮงแพ้นกนะคะนก
เชอรี่เป็นคนที่กินเยอะมาก กินแบบว่าไม่หวัดไม่ไหว กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่มาเจอตัวนี้ค่ะ อาหารเสริมคุมน้ำหนักของลานิดานะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ทำให้เชอรี่กินเยอะขนาดนี้ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย ลดกระชับทุกสัดส่วนเร่งเผาผลาญ burn ไขมันนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารด้วย บล็อกแป้งบล็อกไขมันกินอะไรก็ได้ตามความต้องการของเชอรี่แล้ว ตัวนี้นะคะ สั่งซื้อได้ที่ LINE แอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเชอรี่จะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไปหาซื้อกันดูนะคะ ตัวช่วยสำหรับสายกินห้ามพลาดเลยค่ะ
บ้านเจเดือนเสียงออกกล้องเสียงดังค่ะ
บ่ ติ อ๋อดังแฮงเล่นบ่
เสียง บัดออกกล้องนี่เสียงนกแห้ง
แม่น
ยามมื้อเช้าแฮ่งคัก
กว่า
คล้ายๆว่าคนลี่อย่างนี้เนาะมันสิเสียง
บ่แม่นยามมื้อเช้ามันดังคักเลย
มันสิดัง สวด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 อยู่หั่นล่ะ
อืม
เอาอธิบายลุง
เอาอธิบายเอาอธิบายบ่เห็นหุง
เลขเกเดือนนะคะแนวทางของเกเดือนอาจารย์ให้มาแล้วงวดวันที่ 16 สิงหา 2566 เลขวิ่งเลขแลนผู้ใดมักวิ่งมักแลนมักออกกำลังกายให้วิ่ง 7 กับ
อืม
1 เน้นที่เลข 7 สามารถวิ่งได้บนล่างนะคะ เลข 2 ตัวคนจับคู่ให้17 18 19 15 เน้นที่ 17 นะคะ สำหรับเลข3ตัวเพิ่นให้มา3คู่คือ817 819 815เน้นที่817ทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
อืม
หมุนนะครับเด้อหมุนเด้อเลขสามตัวหมุนเด้ออย่าไปตรงคักเลยเด้อเพิ่นว่า
เหมือนกันเหมือนกัน ลืม
ซื้ออะไรมันต่ำต่องออะไรมันก็คดนะครับคดคดงองอซื้อๆไปหั่นนะ
งวดนั้นมันเป็นแบบนี้ล่ะที่เพิ่นให้
เออ
มันออก30เนาะเพิ่นให้แบบนี้ล่ะ
อืม อืม
มันสิออกเพิ่นให้เลข3ตัวให้แบบเดียวกันนี่ล่ะมันออก30แต่ว่าในนี้มันก็มีอยู่เลข2ตัว1881
อืม
งวดมึงหันไปยังพอเฮียงจังหัวที่ อันบางยานั่นก็สิหัวนี่ทุ่มใส่งวดมึงหันพอเฮียงเห็นแตะขาซี่กี่ดีครับ
งวดนั้นเจ้เดือนเพิ่นให้
งวดนี้เลขออกวันใดก็บ่ได้เบิ่ง
งวด มันดอกบัดบ่เอา
เอ้า
งวดมันบ่มาบัดใส่ทั้งนี้ไว้
เลขออกวันใดพ่อใหญ่
กล้องล่มนี่ถูกเด้อนี่เขาเด้อนี่เลขกล้องล่ม
เออ
เรียกเขาเลยติ
ยามใดเลขเขา
เออเอาอีหลีตัว
งวดนั้นเพิ่นให้
เออ
เลข
309 306 305น่ะเลขออก30ได้งวดน่ะอันงวดนี้เพิ่นคือให้817 819 815มันสิบอก1881บ่ลุง
ยังวะ
มันตรงกันกับเจ้าอื่นบ่ซั่น
ตรงอยู่
อืม เพราะว่า มันเบิ่งมาเข้าไอ้เข้ากับอันหลายอาจารย์อยู่
งวดนี้บ่ฝันเด้อบ่เจ้
บ่ได้ฝันจำบ่ได้
เสียเส้น
งวดว่าหันเฮาฝันว่าเขาเอาปลามากองอยู่หน้าบ้านพอดีมันตรงกับเลขเพิ่น
อืม
บัดนี้เฮาเลยโทรไปถามคนเอาปลามากองมันฟ้อนงามๆปลาตัวอายุจักปีอีหล่า32และบ้านเลขที่30มันเลยบอกว่าพศเกิดข่อย2534มันเลยโทรมาถามเฮาว่าถูกบ่เจ้2534 34พศมันเกิด3534โอ้ยเสียดายเฮาไปซื้อแต่538แหม
อันนั้นเป็นถือโต๊ดเนาะ
เออคันแม่นนั้นเฮาซื้อถูกโต๊ดลงหันเด้ยฝันแม่นอยู่ดิป๊าดเจ้าคือฝันแม่นแต่เจ้เดือนว่าซั่นว่าฝันบัดนี้มาบอกข่อยแหน่เด้อว่าซั่นมัน
534
โทรไปถามมันอายุมันว่า32เฮาก็ไปนำ32
ออกพศเกิด
เอาพศเกิด35 34 35
กล้องล่ม2อันแล้วเลขเขาเด้อพี่น้อง
อืม
อืม ให้เขาให้ FC ถือกันซุคน
เอา
เออให้ FC ถือแน่
เพราะ
ให้เพิ่นได้เงินคืนเด้อค่ะ
เอาตัวนี้เด้อครับ เด้อนะครับนี่นะครับงวดนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์เพิ่นให้มาแล้วนะครับ
เดี๋ยว ให้ทำกันให้ทำกัน ว่า
สอง
เพิ่นเลยให้เจเดือนสายรอบสองเพิ่นลืมเปิดกล้องพี่น้องโอ้เหตุผลโอ้ลืมก็เลยว่าเอ้า
เออ เออ
พยาบาลนี่ก็เก่งเนาะโอ้
เพิ่นคือเว้าซ่าอยู่เพิ่นคือเว้าซ่าอยู่คือจดบ่ทันที่ไหนๆลืมเปิดกล้องเลยอยากได้ยิน
ยแน่นอน
จดท่านอยู่อยากได้เสียงน่ะนะ
เสียงเจเดือน
อ๋อ
เออ
อ๋อเอาบัดนี้สรุป
สรุปเลยเนาะเออเอา
โอ้บางอย่างนี่มีการผิดพลาดเกิดขึ้น
เออให้รู้ยังสรุปเลยบัดเดียว
หนูเห็นแต่กล้องเล่าขาล่มเนาะ
<laughs>
เออ
ว่า
ล่ม
กันกล้องบ่ล่มเลยบ่จักว่าบ่เปิดกล้องเนาะ
เออ
<laughs> เลขอาจารย์ที่ เกเดียนเพิ่นได้นำมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทางช่องของเฮานะครับเนาะงวดนี้เพิ่นก็ให้นะครับ วิ่ง7 กับ1นะครับ เน้นที่7นะครับเด้อจับคู่กับมี17 18 19 15นะครับไปกับบนล่างนะครับคัน3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ3ตัว817 819 815เน้นที่817นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับทางช่องของเราก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอนะครับให้พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อบางงวดก็มาบนล่างบางงวดก็บ่มาคือมึง <laughs> ทุกสิ่ง
แม่น แม่น
เป็นความ
ทุกอย่างเกิดขึ้นได้นะครับ
แม่น
ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงโศกๆมันๆน้ำกัน
เออ
เออสุกๆ
ทุกท่านทุกคนนะครับ
เป็น
มันๆ
เด้อ
กำลังใจให้
เออ
FC ทุกท่านทุกคนนะคะ สู้ๆนะคะ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
หัวอกเดียวกันค่ะนนทิยากับ
สู้ๆว่าติ
ครับ
ว่าโชคดีเด้อค่ะหัวอกเดียวกันนะคะ
อืม